สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หนูจะมาแนะนำคนคนหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ
ต้องต้องบิดกระดาษเยอะๆพี่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ไม่เคลือบใสมาแล้วเหรอคะ
ต้องต้องบิดกระดาษไปมาบิดกระดาษไปมา
วันนี้งบหน่อย ไม่เป็นไรเหรอ
วันนี้ไม่มีเวลา ไม่ได้เคลือบมาเนี่ยก็นั่นก็คือยูจี้อลิสนั่นเองค่ะ มันก็ต้องแก้ป่อง ยูจี้มีฉายาว่าคอกี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนคงรู้แล้วเนาะ เลื่อนกระดาษไม่ไป ใช่ค่ะยูจี้เป็นคอกี้ที่มีเพื่อนเป็นพุดเดิ้ลชื่อวิปครีมนะคะ แล้วตอนนี้มีสมาชิกใหม่ชื่อน้องชูครีมนั่นเองค่ะเอ็นดูน้องกันเยอะๆนะคะ
ทีมนี้กินได้ไหมคะอยากกิน
ลองกินไหม ยูจี้มีงานอดิเรกคือทำเรซินนะคะ สนุกมากเลย
ไม่เป็นไร
เอาเป็นไรงานอดิเรกอื่นๆของยูจี้นะคะก็คือดูหนังนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็เล่นเกมค่ะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ stream เกมแทบทุกวันพุธเลยนะคะขายของเพิ่มนะ ตอนนี้ยูจี้กับ เพื่อนๆอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะคะกำลังเดินทางไปสู่อะไรวะดินแดนแห่งความฝันมันปราสาทแห่งความรักนะคะทุกคน เออไปมอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ ก็ทุกคนนะคะก็ขอฝากยูจี้และเพื่อนๆอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าคนด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
Happy New Year!
สวัสดีปีใหม่โอ้ เย้สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยังไม่ปิดกล้องอีก ยังไม่ปิดกล้องอีก ว้าว